นะครับงานกล่องตัวนี้เป็นโลมา 350นะครับเป็น Dolphin นะครับ350นะครับ งานกล่องนะครับ หาไม่ง่ายเลยนะพวกงานกล่องนะครับนะงานเก่างานเก็บนะครับนะได้มารอบนี้ได้กล่องมาค่อนข้างหลายตัวนะครับค่อนข้างหลายตัวนะงานกล่อง นะครับ เป็นล็อกเบสนะครับนะ Olympic นะครับ Dolphin หมุนขวานะครับ350 350 LW นะครับ ตัวนี้ได้ถุงผ้านะครับนะถุงผ้าโอลิมปิกใบหนึ่งนะให้ไป1ใบ นะครับโอลิมปิกนะครับ ตัวรอกนะครับ หมดแล้วนะครับมีตัวรอกนะครับอย่างเดียว นะครับนี่ นะครับ คล้ายๆ ทำออกมาคล้ายๆเพนนะครับ นะ คล้ายๆรุ่นพวกเพนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น สั่งให้เพนผลิตหรือเปล่านะรุ่นนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ Made in Japan นะครับนะออกแบบมาคล้ายๆไอ้ตัวเพนไอ้320รุ่นเก่านะ ครับ เหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับนะ สภาพตัวรอกสวยมากนะสวยนะครับนะมาดูมาชมนะครับ โอลิมปิกนะครับ สภาพสวยเลยนะครับนะเหมาะไปเก็บไปสะสมนะครับ มีคลิกเสียงนะมีคลิกเสียงตัวเกียร์สายนะครับ นะหมุนขวานะครับคลิกเสียงตัวเกียร์สายปกตินะครับนะ มีครบนะมีครบนะ ครับตัวนี้จะเป็นคลิกเสียงเขานะครับนี่ นะครับ นะปรับหน่วงปรับคอนนะครับ ตัวเกียร์สายนะครับเป็นสไตล์อย่างนี้นะ คล้ายๆพวกเพนนะครับ เสาสวยๆนะยังเงาๆสวยๆอยู่เลย นะครับนะครับโอลิมปิก Japan นะครับ Made in Japan นะครับรอกสวยๆงามๆนะ ครับนะลูก spool นะครับโลหะสวยๆนะครับ free spool นะครับดูนะครับ เสาต่างๆนะครับไม่มีเอ็นไม่มีปิดไม่มีบังนะเปิดเอ็นโชว์หมดเหมือนเดิมนะครับให้นานาได้ดูได้เลือกนะได้เลือกชมนะครับลูก spool นะครับต่างๆนะครับนะ ตัวเกียร์สายนะครับผมก็วิ่งเดินปกตินะครับวิ่งเดินไปกลับไปสุดนะปกตินะครับ นะครับตัวเกียร์สายนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งแขนนะครับแขนนะครับแขนสวยนะครับแขนสวยนะครับตุ้มสวยนะครับตุ้ม นะครับ นะครับนอบนะครับนอบทรงรักบี้นะครับนะ ครับโอเคนะสตาร์สวยๆนะครับ รอกค่อนข้างสวยนะครับนะ เกียร์สายนะครับวิ่งเดินปกตินะครับนะไปกลับนะ เดินหน้านะครับ หมุนเลื่อนนะหมุนเลื่อนนะปกติครับ นะครับคลิกเสียงนะครับใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ กด free spool นะครับโอเค คลิกเสียงเนี่ยค่อนข้างเบานะตัวนี้นะครับ คลิกเสียง คลิกเสียงประมาณนี้อ่ะ โอเคนะครับ โอลิมปิกนะครับ โลมานะครับโลมา 350 LW นะครับ LW นะครับนะไปเล่นงานหน้าดินได้นะครับงานทะเลต่างๆได้นะครับรอกเบสหมุนขวานะครับมีตัวเกสายนะครับมีคลิกเสียงนะครับมีคลิกเสียงตัวเกสาย นะครับนะพร้อมครบนะครับ นะเบรกนะครับนะใส่เบรกเข้าไประบบเบรกปกตินะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับพร้อมกล่องพร้อมถุงผ้านะครับถุงผ้ากล่อง นะครับนะ โอลิมปิกนะครับโลมานะครับ350 LW นะครับนะ รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับนะบายนาปิชานะครับนะชอบรายการไหนก็เลือกชมรายการนั้นนะลองพิจารณาดูจากคลิปวิดีโอนะครับนะประมาณนี้นะครับ